สวัสดีครับ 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 ตอนนี้ก็พักเนาะ พักขับรถประมาณ 30 นาที แล้วก็เหลืออีกประมาณ 4 ชั่วโมงขับต่อเนาะ วันนี้ก็อากาศก็ไม่หนาวไม่ร้อนนะครับ ข้างนอก อากาศกำลังดีนะครับ คนต่างแดน คนต่างแดนนะครับ ตอนนี้ที่จอดพักผ่อนนะครับ พักผ่อนประมาณ 30 นาที อากาศนี้ก็ไม่หนาวเท่าไหร่ อีกไม่นานก็คงจะมีหิมะลงมานะครับตอนนี้ แต่ตอนนี้มันใบไม้มันจะเริ่มเปลี่ยนสี อยู่ข้างนอกนะครับ อากาศดีมากวันนี้ โอเคนะครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามาดูคลิปของผมนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากอะ แค่อยากให้ดูว่าคนลาวคนไทยที่ขับรถทำงานอยู่ต่างประเทศเนาะ ขับรถไอ้พวกบรรทุกรถ รถพ่วงหรือเปล่า ที่บ้านเขาเรียกเนาะ ที่นี่เขาเรียก 18 ล้อ semi truck ขอบคุณนะครับที่เข้ามาดูนะครับ ขอบคุณครับ.